ดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำนะคะ สูตรโอเลี้ยงนะคะคีโตด้วยกันถึงสองสูตรค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ตามด้วยนะคะในส่วนของนะคะผงโอเลี้ยงนะคะ อันนี้นะคะเป็นผงกาแฟโบราณ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้ในลักษณะนี้เราจะใส่น้ำเปล่าไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตั้งไฟนะคะ รอจนเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกรองกันนะคะ ค่ะ หลังจากเดือดนะคะ ดับไฟแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปกรองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับคนทานketoกันแล้วนะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะ แค่นี้เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับทานกันแล้วนะคะสำหรับคนทานketoนะคะ สูตรนี้นะคะ เสิร์ฟเย็นๆกันเลยนะคะสำหรับคนทานketoแล้วไม่รู้จะไปไหนกันนะ ช่วงนี้นะคะ ก็ทำน้ำแข็งเองกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะ สูตรketoกันแล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ ในส่วนของนะคะ ผงโอเลี้ยงนะคะ อันนี้นะคะ เป็นผงกาแฟโบราณ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้ในลักษณะนี้เราจะใส่น้ำเปล่าไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตั้งไฟนะคะ รอจนเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกรองกันนะคะ ค่ะ หลังจากเดือดนะคะ ดับไฟแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปกรองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับคนทานketoกันแล้วนะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะ แค่นี้เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับทานกันแล้วนะคะสำหรับคนทานketoนะคะ สูตรนี้นะคะ เสิร์ฟเย็นๆกันเลยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ เราเทนมอัลมอนด์ด้านบนนะคะ แค่นี้เราก็ได้โอเลี้ยงยกล้อแบบ ketogenic กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ